สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่อง สาระแนยืนหนึ่ง ขออนุญาตเปลี่ยนเรื่องชั่วขณะนะจ๊ะ นะจ๊ะ เรื่องหยังวะติ ด้วยอาชีพเป็นหมอนวดเนาะ ก็อยู่ในกลุ่มหมอนวดหลายๆ กลุ่ม ก็เห็นเยอะแยะโพสต์หางาน ใครพร้อมบินนู่นนั่นนี่ ล่าสุดนี่ยังก็ขอคน ใครพร้อมบินสายขาว พุ้นว่ะ ขอแค่มีพาสพร้อมบินสายขาวทำงานสวีเดน โอ้ย พี่น้อง แต่ก่อนข่อยเว้าอยู่บ่มีคนฟังข่อยเนาะ ตอนนั้นเฮาบ่ทันได้โซฮอต บ่ทันได้ป๊อปปานใดแม่นบ่พี่น้อง ก็ตอนนี้ถือว่ามีพี่มีน้องมาให้กำลังใจหลายคน โพสต์ไปก็หวังว่าหลายๆ คนจะบอกสู่ลูกสู่เต้า สู่ลูกสู่หลาน สู่ไทพี่น้องเพื่อนบ้าน หรือว่าโตเจ้าของเอง ที่กำลังมองอยู่ในกลุ่มพวกนี้นะคะ ที่อยู่ในกลุ่มว่าเป็นหมอนวดหางานทำงานนั่นทำงานนี่ บางทีเฮาก็ต้องมีความรู้เด้พี่น้อง ว่าประเทศใดแน่เพิ่นสามารถออกวีซ่าเฮ็ดงานเป็นหมอนวดได้แน่นะคะ ซึ่งหลายๆ ประเทศในยุโรปบ่ได้เฮ็ดวีซ่าเฮ็ดงานหมอนวดให้เด้พี่น้อง นะคะ ต้องดูชัดๆ อย่างน้อยๆ อย่างที่บอกว่ารับงานสายขาวสวีเดนนู่นนั่นนี่ สายขาว สายเทา สายดำ สายเขียว สายชมพู สายแดง หาเหวอะไรก็ช่างหัวมัน สวีเดนเขาบ่ได้รับจ้ะสาว มีแต่เขาสิไล่ปิดร้านนวดเบิดหั้นคุมื้อนี้ เว้าซื่อๆ สา เขาสิไปเปิดสายแบบว่านวดแบบแพทย์ แบบรักษากายภาพพู้นคุมื้อนี้นั่น เบิ่งข่าวแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าสิพากันหลงเชื่อหลาย มีพาสพร้อมบินว่าซั่น บินมาด้วยวีซ่าอีหยัง จินตนาการ ตั๋วหมู่ตั๋วส่อหล่อแซ่แหล่ หลายเคสอยู่เด้อ แม้กระทั่งประเทศที่ไปได้ง่ายๆ น่ะ ไม่เชิงว่าไปได้ง่ายๆ พูดผิด ขอเปลี่ยนคำพูดใหม่นะคะ ประเทศที่อนุญาตออกใบอนุญาตเฮ็ดงานหมอนวด เช่น โครเอเชีย สโลเวเนีย สโลเวเนียเนี่ยบ่ค่อยมีปัญหาหยังหลายหรอก แต่ว่าขั้นตอนเอกสารมันวุ่นวายพี่น้อง เพราะว่าด้วยความเฮาบ่มีสถานทูตในประเทศไทยเนาะ แล้วก็ร้านที่เพิ่นสิเอามาส่วนมากเฮาก็ฮู้จักกันเบิดนั่นล่ะ ไผสิเอาหมอมา สโลเวเนียนี่บ่ค่อยมีเคสหลอกกันใดๆ ดอก เพราะว่าฮู้จักกันเบิด มันน้อย มันน้อย แต่ว่าอย่างโครเอเชียที่มีแบบว่าอันเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็รับหมอนวดเป็นซีซั่นเป็นฤดูกาลอยู่ แต่ก็มีเคสกรณี เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ เอเจนซี่หลอกลวงจั่งซี้ก็มีเป็นข่าวเป็นคราวหลาย ถ้าอยู่ในกลุ่มอีหลีก็สิเห็น ก็เลือกดีๆ ละกันเนาะ แล้วฮังการีตอนนี้ก็คือยังไม่เปิดรับแรงงานไทยนะจ๊ะ ตั้งแต่ต้นปีมากฎหมายใหม่ก็ยังบ่ทันได้รับเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนถ้าสิไปบอกว่าออสเตรีย นอร์เวย์ สวีเดน นู่นนั่นนี่ สวิตเซอร์แลนด์ รับสมัครหมอนวดพร้อมบินนั่น ให้หมู่เจ้าสันนิษฐานไว้โลดว่าตั๋วต้มเด้อจ้า เพราะเขาไม่มีนโยบายใดๆ นะคะ ถ้าผู้ใดที่อยู่ในยุโรปแล้ว ข่อยเว้า 18 เทื่อแล้วว่า ถ้าผู้ใดถือ long term visa ที่เป็นวีซ่าเฮ็ดงานที่เขียนว่า long term EU EC เอ่ย EU EC ES อะไรนั่นน่ะ ถ้านายจ้างประเทศปลายทางพร้อมรับทำ work permit ให้นั่น ก็คือสามารถไปได้นะคะ อันนี้ข่อยเว้ามา 18 เทื่อแล้ว แต่ว่าแต่ก่อนน่ะคนเห็นหน่อย ตอนนี้ก็รู้สึกว่าสิไคแน่เนาะ มีพี่น้องฮักหลาย พี่น้องเอ็นดูหลาย ก็เลยมียอดวิวสิเพิ่มขึ้นแน่ ก็ฝากบอกพี่บอกน้องว่า เตือนกันจ้ะ บ่ให้อยากให้ถืกหลอก ลางเทื่อเขาก็เฮ็ด ลางเทื่อเขาก็ไป โดยพื้นฐานเขาเจ้าก็สิหาว่า มีงานนะครับ เข้ามาคุยกันได้นะคะ เข้ามาแล้วก็ต้องจ่ายค่าเท่านั้นเท่านี้นะคะ สุดท้ายมันเสียใจคนอยากไปเฮ็ดงานน่ะพี่น้อง มาเฮ็ดงานเฮ็ดหยัง มาหาเงินแม่นบ่พี่น้อง มาหาเงิน มาหาเงินบัดทีนี้ ถืกหลอกก่อนน่ะแหม บ่อยากให้เจอเนาะ ฝากไปบอกกันแหน่เด้อจ้า บอกแล้วว่าเลยาเว้าได้คู่เรื่อง แทะแลแทะแถไปตามป่าตามดงไปได้คู่มื้อเด้อจ้าเด้อ ฝากบอกต่อๆ กัน ผู้ใดโพสต์ก็ โอ้ย อย่าสิทำหน้าเป็นหลังคนพี่น้อง หากินคู่มื้อมันก็ยากแล้ว อย่าสิไปตั๋วเพิ่นหลาย โอ้ย แม่เอ้ย หากินแนวอื่น บ่มีหาแนวเฮ็ด มานั่งเฮ็ดยูทูบเว้าแวะๆ คือข่อยเนี่ย ม่วนๆ เก๋ๆ เว้าพื้นคนไปนำ ได้เงินไปนำ บ่ต้องไปตั๋วกินของเพิ่น อย่าพากันเป็นบ้านะจ๊ะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย